สวัสดีครับ วันนี้จะพามาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือ หนึ่ง เป็นน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ สอง เป็นถังหัวเชื้อหลักนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น น้ำมะพร้าวเทียมที่ได้ผ่านการหมักเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ อันนี้คือเลย เจ็ด วันแล้วนะฮะ จะสังเกตเห็นนะครับมีฝ้าอยู่ที่ผิวน้ำนะฮะ นะครับ ถ้ามีฝ้าแบบนี้แสดงว่ามีจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีคลิปพาทำนะฮะอยู่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ คลิปก่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วนของตรงนี้จะเป็นหัวเชื้อหลักนะครับที่หมักมาจาก ปลาทะเลนะฮะ ซึ่งหมักเป็นเวลา ครบ สาม เดือนแล้วนะฮะ ซึ่งก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้นะฮะ วิธีการคือนะมี สอง วิธี ผมจะใช้อยู่ สอง วิธีนะ วิธีแรกคือเหมือนกันครับ เราก็จะเตรียมน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ จากการที่เรานำกากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลนะครับ แล้วก็หมักกับรำนะฮะเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ก็จะ พอเขาเริ่มครบเจ็ด พอเขาครบ เจ็ด วันนะครับ ก็จะนำหัวเชื้อหลักมาเติมนะครับ ในอัตราส่วน ถ้าเป็นอัตราส่วนตามสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมิจะเป็น น้ำมะพร้าวเทียม สาม ส่วนถึง สี่ ส่วนนะครับ ต่อหัวเชื้อหลัก หนึ่ง ส่วนนะฮะ ส่วนวิธีที่สองนะครับ เหมือนกันฮะ เราก็จะเตรียมน้ำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ซึ่งวัตถุดิบในการหมักเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ว่าผมจะไม่รอให้ครบ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งผมจะมาทำน้ำมะพร้าวเทียมเพียง สาม วันนะครับ ก็จะนำหัวเชื้อหลักมาเติมเลยนะฮะ อัตราส่วนก็แล้วแต่เราครับ อาจจะเป็น น้ำมะพร้าวเทียม สาม ส่วนต่อหัวเชื้อหนึ่งส่วน หรือว่าน้ำมะพร้าวเอ่อน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ สาม ส่วน สี่ ส่วน ห้า ส่วนก็ได้นะฮะ แล้วแต่ แล้วแต่เราเลยนะฮะ เราสามารถนำไปปรับใช้ปรับให้เหมาะกับวัตถุดิบที่เรามีได้เลยนะครับ แต่ว่าทางนี้เมื่อเช้านะครับ ผมทำการเอาไปเติมใส่ใน เครื่องปล่อยจุลินทรีย์นะครับ ลืมปิด ฝาถังครับ ก็คือเปิดไว้ฮะ ฝ้าเนี่ยยุบลงเลยนะฮะ ก็จะมาลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีฝ้าขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามีฝ้าแสดงว่าจะมีจุลินทรีย์นะฮะ แต่ว่าก็เป็นถังที่อยู่ในร่ม ถ้าเปิดฝาไว้ก็น่าจะไม่มีผลอะไรมากนะ คิดว่านะก็จะปิดไว้เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนในการขยายง่ายมากครับ พอเราเตรียมน้ำมะพร้าวเทียมเสร็จแล้ว แล้วก็มีหัวเชื้อหลักครับ เราก็แค่ <coughs> ทำการนะครับ คนหัวเชื้อหลักสักนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะเกิดตะกอนนอนนอนที่ก้นนะฮะ ก้นถัง เราก็จะคนนะ เนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับ ฝ้าก็จะเริ่มไม่มีนะครับ เขา ก็จะเริ่มเข้าสปอร์นะครับ ตามข้อมูลที่ท่านอาจารย์ธงชนะได้แชร์ไว้นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้เลยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนว่า เขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะไปสู้กับจุลินทรีย์ที่มันเป็นโรคพืชนะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีอาหารนะครับ เขายังเข้าสปอร์อยู่ยังไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าถ้าเรานำหัวเชื้อหลักเนี่ยนะครับ มาเติมนะครับ มาขยายใส่น้ำมะพร้าวเทียม เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยเพิ่มกำลังให้เขานะครับ ก็คือเพราะว่าน้ำมะพร้าวเทียมจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดี แล้วก็มีอาหารของจุลินทรีย์พร้อม พอเราเอาหัวเชื้อหลักนะครับ มาใส่กับน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ มันก็จะเป็นการปลุกจุลินทรีย์ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพร้อมต่อการทำงานนะครับเนาะ อ่าแล้วก็คนให้เขาเข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับจะเป็นน้ำข้นๆเลยฮะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้คูถังหรือว่าอะไรก็ได้ครับมาตักนะครับ อ่านะฮะ เอาหนึ่งคู่ก่อนนะครับ นะครับแล้วก็เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปในถังน้ำมะพร้าวเทียมเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะใส่แค่คู่ถังเดียวนะครับ ก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็คนสักเล็กน้อยนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ พอเราทำการผสมนะครับหัวเชื้อหลักกับน้ำมะพร้าวเทียมเสร็จนะครับก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะเหลือช่องอากาศนะครับจากปากถังลงมาประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือจากนั้นก็จะปิดฝานะครับ อ่าแล้วหมักต่อ อีกเจ็ดวันขึ้นไปนะครับถึงจะนำไปใช้ได้นะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้ต้องการที่จะใช้นะครับหัวเชื้อสูตรขยายนะครับเราจะต้องใช้เวลาในการทำคือประมาณสองอาทิตย์ครับคือต้องทำการหมัก น้ำมะพร้าวเทียมก่อนเจ็ดวันนะครับพอเป็นแล้วก็ทำการเติมหัวเชื้อหลักลงไปนะครับแล้วก็หมักต่ออีกเจ็ดวันเป็นสองอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นจึงจะนำไปใช้ได้นะครับผม ครับก็เป็นการมานำเสนอนะครับวิธีการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์พร้อมใช้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ